อ่ะวันนี้ได้ของมาใหม่ครับ กระบอกอัดจารบีครับ ลองของซะหน่อย สั่งทางออนไลน์มา สองร้อยกว่าบาทรวมส่ง มันจะมีกระบอก อันนี้ปลายแข็งกับปลายอ่อนนะหัว อันนี้หัวแข็ง อันนี้ไว้ดึง ดึงออกมา ต้องเปิดฝาก่อนพ่อ
ใส่ใส่อันนี้
เออ ใส่จารบี เห็นไหมที่ใส่จารบีกระบอก
ใส่ครับ
เดี๋ยวเราจะต่อสายอ่อนนะครับ เอาสายอ่อน แล้วก็จะใช้หัวตัวนี้ หัวตัวนี้ซื้อมาต่างหาก เจ็ดสิบกว่าบาท รวมส่งก็ร้อย เป็นร้อยครับ อืม นี่บีบเข้าจะล็อก เออ บีบแล้วก็ยัดเข้าไปน่ะ เห็นไหม มันจะล็อกยึดอย่างนี้ เออ ง่าย
เคยใช้อันนี้อันไหนใส่อันไหน
ใส่นี้ เออ ใส่
ไม่เอา
ใส่กระท่ออ่อน อืม
เนี่ยเหรอ
อืม ได้ไหมเขาการที่จะไม่ให้จารบีติดมือนะครับ เราก็ใช้ผงซักฟอก
อืม
นี้ แล้วก็ล้วงเลย ก็ปั้น ปั้นอย่างนี้ นี่เยอะ ติดมืออยู่
รูปไอ้นั่นเราอ่อนด้วยมันดิเออรูป
แล้วก็ใส่อย่างนี้
รูปปากมันนะ
ใส่เข้าไป เอาใหม่ ปั้นอย่างนี้ กรอกเข้าไป ปั้นอย่างนี้ กรอกเข้าไป นั่นแหละ เราเดี๋ยวเราก็จะประกอบนี้เลย
ถ่ายเปล่า
กดยังอ่ะ
ไม่รู้กดแล้ว
อืม
มันก็เดิน
อ่ะเดี๋ยวเราลองทดลอง อ่าออกแล้วโอเค อืม อ่าวันนี้เรา ได้ลองสั่งตัวนี้มาน้ำยา ทำสเปรย์ทำความสะอาดเบรกและชิ้นส่วนเบรกต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาด เบรกกันดูนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลย ฉีดเข้าไปทำความสะอาดได้เลยนะครับ ก่อนจะทำการล้างเราก็หากระมังมาลองไว้ก่อนนะครับลองใต้พื้น ว่าเศษ เศษที่ล้างออกมามันเป็นพวกคาร์บอนตะกั่วเหล็กเสียดสีกัน ฉีดไปเลยนะครับฉีดให้ทั่วเลย ยาตัวนี้มันจะแห้งเร็ว ฉีดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แห้งเลยนะ อ่ะเราก็จะล้าง ใช้น้ำยาล้างผ้าเบรกล้าง